ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็น2แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือการดำเนินการต่างๆ แต่มีความหมายและการใช้งานที่แตกต่างกันค่ะ ประสิทธิภาพก็คือการทำงานที่มีการจัดการทรัพยากรได้อย่างดี และมีการใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด ประสิทธิผลนะคะก็คือการทำงานให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะใช้ทรัพยากรมากหรือน้อยก็ตาม หากคุณผู้ฟังนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานอย่างหนักมาทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่เกิดผลลัพธ์อย่างที่ต้องการสักที อาจจะเกี่ยวข้องกับความเข้าใจผิดในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ การทำงานที่ดีนะคะให้ประสบความสำเร็จนั้น ควรมีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้ทั้งกระบวนการและผลลัพธ์เป็นไปอย่างสมบูรณ์ค่ะ การทำงานให้มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิต ต่อไปนี้คือ 10 เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถวัดผลได้ จะช่วยให้คุณมีทิศทางในการทำงานและสามารถจัดการเวลาได้ดีขึ้น 2. วางแผนล่วงหน้าค่ะ การวางแผนล่วงหน้าทุกวันหรือว่าทุกสัปดาห์จะช่วยให้คุณจัดการงานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่ลืมงานที่สำคัญ 3. จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เครื่องมือจัดการเวลาเช่นปฏิทินหรือว่าแอปพลิเคชัน ช่วยจัดการตารางเวลาค่ะ เพื่อให้คุณสามารถแบ่งเวลาสำหรับงานแต่ละอย่างได้อย่างเหมาะสม ข้อที่ 4 จัดลำดับความสำคัญ เรียงลำดับงานตามความสำคัญและทำงานที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอค่ะ เพื่อให้คุณสามารถใช้พลังงานและสมาธิไปกับงานที่มีผลกระทบกับชีวิตของคุณมากที่สุด ข้อที่ 5 ลดสิ่งรบกวน ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นค่ะ และสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เงียบสงบ เพื่อให้คุณสามารถมุ่งมั่นในงานที่ทำได้มากขึ้น ข้อที่ 6 พักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนที่เพียงพอช่วยให้สมองและร่างกายของคุณพร้อมสำหรับการทำงานหนักและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 7 เรียนรู้การปฏิเสธ รู้จักปฏิเสธงานหรือว่าภารกิจที่ไม่สำคัญหรือเกินความสามารถของคุณบ้างก็ได้ค่ะ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาสำหรับงานที่สำคัญและสามารถทำได้ดีจะดีกว่า ข้อที่ 8 ค่ะ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ใช้เครื่องมือและซอฟต์แวร์ที่ช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการจัดการเวลา จัดการโปรเจกต์ การทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ และการทำงานแบบอัตโนมัติบางอย่างค่ะ ข้อที่ 9 ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ สามารถช่วยเพิ่มผลลัพธ์ของงานได้ดีมากๆค่ะ แบ่งงานกันทำตามทักษะของแต่ละคนและสื่อสารอย่างชัดเจน ข้อที่ 10 ทบทวนและปรับปรุง ทบทวนผลการทำงานของคุณเป็นระยะระยะ เพื่อหาจุดที่สามารถปรับปรุงได้และไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงาน หากพบว่าทำแล้วไม่ได้ผลและไม่มีประสิทธิภาพ เราจะต้องรู้จักปรับเปลี่ยนค่ะ เคล็ดลับเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้มากขึ้นอย่างที่ใจคุณต้องการค่ะ